ปืนดีๆไม่มีในเวียนเลย
เอเคเพื่อน
เฮ้ยเฮียอะไรมีแต่อูซี่เนี่ย ตูตี เอซิก อืมไอสัตว์ยิง damage ไม่เข้าเลยไกล
นี่ปกติ ถ้าเข้า
กูน่าจะแบบว่ามีอูซี่ทองนะยิงนัดเดียวตายยิงยังไงก็โดนให้โดนนัดเดียว
ใครจะเล่นกับมึง
<laughs> หรือว่าเกมมันน่าจะมี rare item ใน battle
ถ้าขนาดนั้นก็ไม่มีใครเล่นกับมึงแล้ว
อูซี่ damage ห้าร้อยอะไรเงี้ย
ขนาดนั้นก็ไม่มีใครเล่นกับมึงแล้วล่ะ
ยิงโดนตรงไหนก็
ไปตึกข้างๆดีกว่าไหม
ขึ้นตึกนี่เหรอ
อ่าไปเลย
ซิกโคมแม่งโคตรเท่เลยว่ะ
เดิมๆไง
โคมเมียมเลยนะเพื่อนโดมาจากเดฟกระบอกนี้
ไอ้
ของฟรี
ซิ ซิโคมนี้ราคาถูกมากเลยเนี่ยสัตว์
ถูกแค่ไหนกูก็ไม่เติมไอ้เกมหัวควยพันเนี้ย
เออ
มึงเห็นกูเติมไหมล่ะ
ไม่อะ กูแบบ เกมเหี้ยอะไรวะสัตว์
เกมหัวควยพันนี้เติม
เติมทำหัวดออะไร โปก็เยอะไอ้สัตว์
มีก็พอ สองเนี่ยนี่อะไรไม่ได้นี่ไม่มีคน
หืม
มันเอาหิมะออกแล้วนี่
อ่า มองหน้าปกตินะ
ต้องขับเคลื่อนด้วยการโดนด่า โวย
ดีเลยอยู่ สะพานน่าจะมีนะ
เมื่อกี้มึงพิมพ์ด่ามันเหรอ
หืม กูไปด่าเลย กูลีลา มาซ้าย สะพานฝั่งตรงข้ามมี
เอาไง
มันอยู่ที่โดดอ่ะ
มึงเห็นผีวิ่งไปไหมน่ะ
อืม
รอมันมา
มันกระโดดลงหรือเปล่า
ไม่ไม่อยู่คันนี้ นี่ ตรงทางโค้งตัวนึง
อืม ก็สองตัวเหมือนกัน เอา ไป
แล้ว ปิงอ่ะ
เข้าหัวมัน
แม่งแม่ง ยิงไก่แตกสองอับบอน อันนี้ก็มีนะเอาวะ
อะไรนะ
เอาไอ้สัตว์โดเกาะกูไอ้เวน
อือบอกให้กูไม่เหรอ
โอ้ยโดเกาะกู
ไปฮะไปต่อ
นี่อยู่ทางทางไหนดิ ทางเดิมเลยวะ
ไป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  โอ้โหวง มึงอย่าใช้คำว่าทำร้ายอะไร อะไรสตาร์วอร์ เล็กเหรอ
อยากได้สิบอลอยากได้ดิ
อืออ่า
บอลอยากได้ดิบอลอยากได้เปล่า
กูไม่อยากได้ได้ปะ
เรียกไข่ เรียกไข่กูเลยเดี๋ยวกูเอาให้
กูไม่อยากได้ได้ปะ
ดูแอร์ดับมาเลย เข้าตึกไปกัน ให้หลังคาตึกนี้ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวลงไปโดยเราให้
ตรงไหนตรงไหนฝั่งไหน
มึงยิงเหรอ
อ๋อกูยิงมันกูยิงมันตายไอ้เหี้ย เวอร์ กูเคาะสามนัดเข้าหัวมันเลยตายหาเลย
ตรงไหน ยิงตรงไหนตาย
ไกลๆแถวไอ้ตรง
ใคร คนเหรอ
อ่ามี
คนเหรอ
ใช่มีคนมีคนในตัว
วิ่งไป ชั้นไหน
เนี่ย ชั้นบน
อยู่ชั้นไหน
น่าจะชั้นบน
คนไหนนะ
โอเค ขึ้นพร้อม
แอบดิ น่าจะตรงข้ามเหรอ
มันยังไม่ออก
โอ้โมโตกันแค่สิบหกเองเหรอไอสัตว์ทิ้งเถอะ
อ่าด้านล่างมา สิบหกเพื่อน เสียงหลุดเสียงละ
มาแล้วมาแล้วนี่หน้าเรา
รออยู่รออยู่
บันไดบันไดบันได ล็อกหน่อยกูจะอ้อมล่าง
โอเค
ไป ดูดิมีอีกปะ
ตัวเดียววะ ฟังเสียง ออกแล้วออกแล้วเพื่อนเคลียร์ของเลย
ไอ้เกาะเหล็กไอ้สัส พาร์ติเคิลได้ยัง
ยังยังยัง
ยาพอวะ
ยาพอ
มาเดี๋ยวต้องออกนี้
เหลือสี่ตัว
เราโดนเคาะ
สี่เดียวไปเนี่ย
ไม่ต้องเข้าตรงทางต้นไม้ ยิงยิงมาแล้วนะ
มีมีตี้เยอะ เจอ
ตรงไหน
ซ้ายก็บนนี้สอง
ตรงนั้นสองฮะ
ใช่ แล้วก็ซ้ายซ้าย
ขึ้นซ้าย
ซ้ายเรามีสองตัว
เรายิงนี่ไงมันยิงกูอยู่บอลหาดิ
ไอ้สองตัวนี้ยอดนี้ไว้ แล้วก็จะมีตัวอยู่ฝั่งนี้กำลังขึ้นอยู่
วิ่งเลย
วิ่งให้มันเนียนให้มันซัดกันก่อนละ อ่าให้มันซัดกันก่อน
เหลือนี้หนึ่งกาโนสองหมดแล้ว โอเคหมดแล้วโอเคแล้วบนยอด หินใช่ปะ วิ่งขวาเลยอะบอลซ้ายจะโดนไอ้นี่สองตัว
วิ่งผ่าน
เดี๋ยวก็ไปหินไง มีปะ โอ้กูจะตายไปนะ
ระวัง
บอลต้องวิ่งตีนบอลวิ่งไปตีนตีน
ไป
อ๋อ
มึงล็อกนะ
มันยิงกันเองให้มันยิงหน้ามึงกันเองอ่ะ โอเค
ข้างในนอกขอบอ่ะนอกวง
โอเคเหลือบนนี้ บนนี้กับสไนบอลระวังบอลออกขวานะ เออบอลบอลเห็นสไนปะ
ยังไม่เห็นหรอ กูเนียนอยู่ตรงนี้ละ
เดี๋ยวกูปาระเบิดเข้าหินให้บอลวิ่ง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  วิ่งไปทางขวา โอเคเหลืออีกตัวหนึ่งบอลอีกตัวหนึ่ง
โอเค
ในด้านล่าง
ตอนไหนด้านล่างลอง
โดนด้านล่างโอ้ย easy อ่ะ เหมือนมายิงไก่อ่ะครับ